สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ เก้า เมษายน สองห้าหกแปด นะคะแม่เพนก็กลับมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องเป็นคลิปที่ สาม ของวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางนะคะอ่าแนวทางฮานอยรวมแล้วก็ฮานอยแยกเนาะแม่เพ่นจะมาสรุปแนวทางฮานอยรวมและฮานอยแยกเทื่อเดียวเนาะค่ะหกสำนักด้วยกันนะคะ ของตาปากน้ำโพเขาฝากมา สุดใจพารวยอ่าแม่ลิ้วพารวย อาจารย์สวัยแล้วก็หมอดูเลขเด็ดนะคะ วันนี้เนาะสรุปฮานอยหกสำนักให้ เอฟ ซี ทั้งช่องในคลิปนี้นะคะ ถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบแนวทางของ หกสำนักนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทุกๆอาจารย์ด้วยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ยอดไลค์ยอดวิวยอดแชร์ก็บ่ขึ้นนะคะ ฝากให้กำลังใจแม่เพนด้วยกันกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนเด้อจ้าเนาะอ่ะสงกรานต์ใกล้สงกรานต์แล้วมื้อนี้กับวันที่เก้ากะอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อก็เพิ่นบางหม่องเขาเจ้าก็เริ่มเล่นไปแล้วเนาะอยู่บ้านเฮายังบ่เล่นเทื่อก็สิประมาณวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองนี่แหละเนาะเริ่มเล่นสงกรานต์นะคะ เอฟ ซี กะผู้ใดจะไปทางใดมาทางใดไปเที่ยวไปเล่นทางใดก็ให้ระมัดระวังเด้อเนาะค่ะ เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อนะคะเนาะคอยขับคอยขี่ค่ะเนาะผู้ใดเอาเลือ่าไปเดินทางไปเล่นไปเที่ยวกับครอบกับครัวนะคะ เกิดอุบัติเหตุมามันก็ลำบากนะคะอ่าฝากความเป็นห่วงเป็นใยมาถึงพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะทุกทุกท่านทุกๆคนเด้อจ้ะเนาะอากาศก็ร้อนนำแน่ไปเล่นน้ำก็ให้ระวังระมัดระวังลูกเต้าเด็กเล็กนะคะเนาะดูแลกันให้ดีนะคะ เอฟ ซี อ่ะมาบ่เว้าหลายยายห่างแล้วแม่เพ็ญจะให้ เอฟ ซี ทางช่องมาเบิ่งผลฮานอยวันที่ แปด เมื่อวานนี้กันก่อนเนาะว่า หก สำนักจะทำผลงานออกมาได้ดีบ่แต่ละสำนักนะคะ มาเบิ่งนำกันค่ะกับผลฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออก สี่สี่สอง ล่างออก สามสิบ และฮานอยปกติบนออก ห้าแปดสี่ ล่างออก หกสิบ เนาะและฮานอย วี ไอ พี บนออก เก้าศูนย์ศูนย์ ล่างออก ห้าหก นะคะอ่ะเข้ามาเบิ่งของตาปากน้ำโพนะคะฮานอยแยกของตาเมื่อวานนี้วิ่งลูดเข้าสองฮานอยนะคะอ๋อลมพัดลมแอพัดลมแอมันแห้งค่ะอ่าฮานอยปกติกับฮานอย วี ไอ พี นะคะ วิ่งลูดมาสองฮานอยเนาะแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้โบเข่าเด้อจ้ะเนาะนี่เบิ้ลเบิ้ลฮานอย วี ไอ พี พัดเบิ้ลศูนย์ศูนย์เพิ่นให้มาหกหกนะคะ เอฟ ซี เสียดายเนาะ อ่ะส่วนของเขาฝากมาวิ่งลูดมาสองฮานอยนะคะนอยพิเศษกับฮานอยปกติส่วนตัวจับคู่มาที่หกศูนย์ตรงๆล่างนะคะนี่ค่ะ ส่วนของตาปากน้ำโพฮานอยรวมนะคะวิ่งลูดมาหนึ่งตัวนะคะมาสี่จับคู่ให้เข้าอยู่สองฮานอยเนาะก็คือสองสี่เลขออกสี่สองบนของนอยพิเศษและให้มาแปดสี่เลขออกตรงๆบนของนอยปกตินะคะ เมื่อวานนี้ฮานอยรวมตาเข้าสองฮานอยนะคะ ส่วนแม่เลี้ยววิ่งลูดสี่กับหนึ่งมาที่สี่นะคะ เอฟ ซี วิ่งลูดมาที่สี่จับคู่ให้เข้าที่ชุดรองสี่สองตรงๆบนของนอยพิเศษนั่นเองนะคะ ของแม่เลี้ยวก็ยังเดินดีอยู่นะคะ ส่วนของอาจารย์สวัยวิ่งลูดสามกับสี่ก็มาทั้งสองตัวส่วนตัวจับคู่เข้าที่สี่แปดเลขออกแปดสี่บนของนอยปกติก็เข้าหนึ่งฮานอยนะคะ ส่วนสุดใจพารวย วิ่งลูดสามตัวเดียวสามมาเนาะจับคู่ให้เข้าที่ ศูนย์หกเลขออกหกศูนย์เนาะล่างของนอยปกตินั่นเองค่ะเข้าหนึ่งฮานอย ของหมอดูเลขเด็ดวิ่งลูดสี่กับห้ามาทั้งสองตัวจับคู่ให้เข้าที่สี่แปดเลขออกแปดสี่บนของนอยปกติและห้าหกเข้าตรงๆล่างของนอย วี ไอ พี นะคะ อะไรคะลูก แม่ทำงานอยู่นะคะ มาค่ะมาเอาตัวเลขแนวทางวันที่เก้ากันเลยนะคะ มาเอาของ อาจารย์สวัย ค่ะอาจารย์สวัยให้มาวันนี้วิ่งลูดบนล่างบอให้ตัววิ่งตัวลูดเพิ่นจับคู่มาให้เลยนะคะ ก็มีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า สองสาม สองห้า และสามห้าค่ะเนาะอาจารย์สวัยเพิ่นจับคู่มาให้เลยค่ะวันนี้เนาะ มาเบิ่งค่ะเมื่อวานนี้ก็ให้วิ่งลูดเด่นมาสามกับสี่ก็มาทั้งสองตัวจับคู่เข้าที่สี่แปดเลขออกแปดสี่บนของฮานอยปกตินะคะ วันนี้อาจารย์สวัยจับคู่มาให้ที่เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า สองสาม สองห้า แล้วก็สามห้านะคะ อ่ะเอามาต่อของ ตาปากน้ำโพนะคะฮานอยรวมวันนี้ ตาปากน้ำโพให้วิ่งรูดมาหกกับเก้าเนาะกะจับคู่ที่หกสาม หกห้า หกหก หกแปด เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า และเก้าเก้านะคะ <coughs> ส่วนเมื่อวานของตาก็เข้านะคะ เข้าสองฮานอยค่ะ ตัวจับคู่มาฮานอยปกติกับฮานอยพิเศษเนาะอยู่อยู่อยู่ ส่วนตัววิ่งตัวรูดมาหนึ่งตัว วันนี้ตาให้มาฮานอยรวมวิ่งรูดหกกับเก้าจับคู่ที่หกสาม หกห้า หกหก แล้วก็หกแปด เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า แล้วก็เก้าเก้านะคะ
แม่
ค่ะไปดูเจี๊ยบนี่เจี๊ยบอยู่ข้างนอกนะแม่เอาไปไว้ข้างนอกนะ ไปไปดูเจี๊ยบเด้อ อ่ะแคปหน้าจอค่ะ ไปดูเจี๊ยบสิ มันอยู่ในกลางหรือเปล่าอยู่ข้างนอกเด้อ
แม่
กินขนมป่ะ
แม่กับพ่อไม่ให้กินเลย
กิน ฮะ
แม่กับพ่อไม่ให้กินเลย
พ่อให้กินอยู่แต่ว่า ต้องกิน ไม่กินเยอะกินทีละน้อยนะคะ อ่ะแคปหน้าจอได้แล้วไปต่อนะคะ มา มาเอาแนวทางฮานอยรวมของหมอดูเลขเด็ดนะคะหมอดูเลขเด็ดวันนี้ให้วิ่งรูดมาห้ากับหกนะคะ เอ ซี จับคู่ที่ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกเก้า แล้วก็หกศูนย์เนาะ ของพ่อหมอดูเลขเด็ดวันนี้ ส่วนเมื่อวานของพ่อทำผลงานออกมาได้สองฮานอยก็คือฮานอยปกติกับฮานอย วี ไอ พี เนาะวิ่งรูดก็เข้าทั้งสองตัวค่ะส่วนวันนี้พ่อให้วิ่งรูดห้ากับหกจับคู่ที่ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกเก้า และหกศูนย์นะคะ อ่ะเอามาต่อที่ของแม่ลิ้วพารวยสำหรับของแม่ลิ้ววันนี้นะคะวิ่งรูดบนล่างให้มาห้ากับหนึ่ง <coughs> วันนี้มีชุดสามตัวมาฝากเหมือนเดิมค่ะ ห้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะอันนี้ชุดสามตัวบนชุดสองตัวเน้นที่ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสาม สามหนึ่ง ศูนย์หนึ่งส่วนชุดรองเจ็ดศูนย์ ห้าสาม ห้าห้าและสามสามนะคะอู้คำแพงจับมาให้แม่หน่อยสิ นู่นนะมันปลิวไปนู่นแล้วโอเคโอ้โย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 ขอบคุณค่ะ เอาไปอีกแล้ว <laughs> เอามาให้แม่หน่อยลมพัดลมแอร์มันแห้ง อ่ะ นี่เนาะส่วนเมื่อวานนี้ของแม่เลี้ยวทำผลงานออกมาได้อยู่นะคะยังทำผลงานออกมาได้เหมือนเดิมเนาะวิ่งลูดมาหนึ่งตัวส่วนตัวจับคู่เข้าชุดรองสี่สองตรงๆบนของนอยพิเศษนะคะ
ได้ได้ได้
<coughs> วันนี้เรามาตามต่อที่แม่เลี้ยวให้มาวิ่งลูดห้ากับหนึ่งชุดสามตัวบนมีห้าศูนย์หนึ่ง เจ็ด อ่า หนึ่งเจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดหนึ่งเนาะชุดเน้นสองตัวก็จะมีห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม สามหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง
แม่ ข้างหลัง
ชุดรองเจ็ดศูนย์ ห้าสามห้าห้า
แม่
และสามสามนะคะ
อยู่ข้างหลัง แม่แม่
อะไรคะ
อะไรอยู่ข้างหลัง
อะไรล่ะอยู่ข้างหลัง
นี่
อ่ะมาแคปหน้าจอก่อนนะคะของแม่ริ้วและพ่อหมอดูเลขเด็ดอันนี้เหรอ กระดาษ ตัวเลข วันนี้เลขเราจะออกอะไร จะออกตัวไหนชี้หน่อยสิ บอก เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ถูกบ้างสิ ชี้หน่อยจะออกตัวไหน เอา
อะชิว
เอา
อะชิว
ไม่ จะอัดชิวหลายเทื่อแทะ
นี่
ออกตัวนี้บอก แมนบ่เนาะออกหาหามาสั่นถูกไหม บอก เอฟ ซี สิมั่นใจถูกไหม
ถูก
ถูก
นี่ด้วย
อันนี้ด้วย อ๋อทั้งห้าสามทั้งห้าห้าเออสาธุออกให้ เอฟ ซี เด้อเนาะ อันนี้กับอันนี้ด้วยเพิ่นว่าอันนี้กับอันนี้ด้วยโอเคขอบคุณนะคะที่บอกนะคะ อ่ะไปต่อเนาะ มามาต่อที่ของสุดใจพารวยวันนี้สำหรับฮานอยรวมสุดใจพารวยวิ่งลูดบนล่างหกตัวเดียวจับคู่หกหนึ่ง หกศูนย์ หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดสามนะคะ ส่วนเมื่อวาน สุดใจพารวยวิ่งลูดมาสามตัวเดียวสามมาอยู่เนาะจับคู่ให้เข้าที่ศูนย์ หกเลขออกหกศูนย์ล่างของนอยปกตินะคะ วันนี้สุดใจพารวยให้วิ่งลูด บนล่างหกตัวเดียวจับคู่หกหนึ่ง หกศูนย์ หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดสามเป็นอะไรไปกินน้ำไปไปกินน้ำไปน้ำอยู่นั่นนะ กินน้ำก่อนเด้อแคปหน้าจอเอาไข่ซีเดี๋ยวแม่เพ่นผ้าไปตามฮานอยแยกเนาะ เอามาแม่เปิดให้เปิดได้ไหม อ่ะแคปหน้าจอได้แล้วไปต่อที่ฮานอยแยกนะคะ มาฮานอยแยกของเขาฝากมากันก่อนนะคะ วันนี้นอยพิเศษให้รูดที่เก้ากับศูนย์นะคะ บนล่าง จับคู่ชุดสองตัวบนล่างจะมีเก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ชุดสามตัวบนเก้าศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์เก้าสี่เนาะส่วนฮานอยปกตินั้นให้รูดที่สี่กับห้าจับคู่ที่สี่แปด สี่เก้า ห้าแปด ห้าเก้าชุดสามตัวบนสี่ห้าเก้าแล้วก็ห้าสี่แปด ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่หกกับเจ็ดนะคะจับคู่ที่หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งชุดสามตัวบนหกเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดหกศูนย์นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะผลงานของเขาฝากมา วิ่งลูดเข้าสองฮานอยนะคะมาฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติจับคู่ให้เข้าหนึ่งฮานอยก็คือฮานอยปกติหกศูนย์ล่างตรงๆนะคะเมื่อวานนี้ มาต่อของพ่อตาปากน้ำโพนะคะ สำหรับฮานอยแยก <coughs> ตาปากน้ำโพวันนี้นะคะนอยพิเศษให้รูดสามกับหกจับคู่ที่สามหก สามเก้า หกหก หกเก้าชุดสามตัวบนสามหกเก้าแล้วก็หกสามหกส่วนฮานอยปกติให้รูดที่สามกับหกจับคู่ที่สามห้า สามแปด หกห้าแล้วก็หกแปดนะคะส่วนชุดสามตัวบนสามหกแปดกับหกสามห้า มาต่อฮานอย วี ไอ พี ให้รูดเก้ากับสองจับคู่ที่เก้าสอง เก้าห้า สองสอง สองห้า ชุดสามตัวบนเก้าสองห้าแล้วก็สองเก้าสองนะคะ
แม่แก่ดีให้หน่อยก็แบบลืม
ส่วนของเก่าเมื่อวานนี้เนาะ ตาก็ทำผลงานวิ่งลูดเข้าสองฮานอยนะคะก็คือฮานอยปกติกับฮานอย วี ไอ พี เนาะแต่ว่าตาจับคู่ให้บอเข่านะคะ เอฟ ซี มันให้มาเก้าเก้ากับหกหกเลขออกศูนย์ศูนย์เนาะค่ะเก้าศูนย์ศูนย์ว่าสั่น เก้าหกหกเลขออกเก้าศูนย์ศูนย์โอ้เสียดายเนาะเกือบแตกสามตัวตรงค่ะ อ่ะมาแคปหน้าจอของเขาฝากมาและตาปากน้ำโพฮานอยแยกกันนะคะ
แม่ทำอะไร แม่ทำอะไร
ไม่ทำงานไงลูก
แม่ ใช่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 แม่แต่แม่
เอา อ่ะ เอฟ ซี จ๋าถ้าผู้ใด ยังอ่า บ่อันนี้ค่ะ เอฟ ซี ถ้าผู้ใดยังบ่มีร้านส้มตำแซ่บๆนัวๆนะคะ ที่จะสั่งไปกินไปทานกันนะคะ ให้จิ้มได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยค่ะ สั่งได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะ มีทั้งตำไทยตำลาวตำมั่วตำซั่วนะคะ เอฟ ซี สั่งได้เด้อจ้ะลิงก์ใต้คลิปจิ้มเข้าไปเลยนะคะ ส่งด่วนรวดเร็วทันใจนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เนาะร้านนี้แซ่บๆนัวๆแน่นอนเลยเนาะแม่เพนฟันธงไห้ค่ะอ่ะคลิปนี้แม่เพนก็ขอลาไปก่อน ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทั้งช่อง แล้วก็ทุกๆอาจารย์ทุกๆสำนักนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆปังๆ ปีใหม่ฟ้าใหม่นะคะ สงกรานต์ปีนี้แม่เพนขอ ให้ทุกคนเนาะสุขภาพแข็งแรงทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ การบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเด้อจ้ะคลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ